เอ้ยของเราไม่ได้เอามาใส่
สบายดีพี่น้องสบายดี ก่อนสิ้นปีเด้อพี่น้องเนาะ31ธันวาเนาะ
ลูกโป่งพิเศษ
มีสีสันเลยเด้อจ้าเนาะ
แต่ไม่เท่าไหร่ลูก
ไฟแสงสีกระพริบกระพริบแล้วตอนนี้
เอาแล้วถ่านหายไปไหนนี่
ให้น้องออก
ใส่ไป
คนย่างเฮา ดีเจ
สวัสดีค่ะ
ดีเจกำลังเตรียมเปิด เครื่องเสียงแต่ว่าเครื่องเสียงกับบริมวนมันต้องเปิดดังบ่ได้เนาะหามจุดผูก หมูหันเฮากำลังสิหามมา นี่ก็เลยย่างเห็ดไปก่อน
แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะคะ
ลูกชิ้นหลายอย่างอยู่
แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลย
กับข้าวเฮาหลายอย่างอยู่มื้อนี้ ป้าแตงบอกว่ากินยันเช้าเลยเย้ กับแก้มนะกินยันเช้าน่ะ
ย่างเรื่อยๆค่ะย่าง
ตับไก่หมู
นั่นพี่นั่นพี่นั่นไฟพี่
ก็นั่นแหละน่าจะมีไฟเดี๋ยวให้น้องรักมันหา
เดี๋ยวมันไปถอดปลั๊ก
เปิดเปิดเปิดพี่น้องไฟแสงสีกระพริบกระพริบเนาะตอนนี้จะ ค่ะเรียบ <laughs> เดี๋ยวเราไปแต่งสวยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เราไปแต่งสวยก่อนเนาะอาบน้ำก่อน รอรอบสองรอบสองจ้า พี่น้องหมูหันมาเด้อจ้า หมูหันหมูหัน
เฮ้ยโจต้นโอ้ย
หันตั้งแต่กี่โมงนั่นนี่เพน หันตั้งแต่8 โมงเช้า
นี่ต้องซิกเนียร์ รุ่นเราซิกเนียร์
น้ำลายแตกจวกเลย
มือหน้าแมวออนซิกเนียร์
จรุนอยู่ไหน นั่น เจอทาน กระสอบใหม่เป็นไงนะลูกทวนทวนระบาดเนี่ย
ย่างกับบ่ทันค่ะพี่น้อง
ย่างกับบ่ทันบ่ทันได้สุกจากอันซะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแล้วไหม้แล้วนี่เนี่ย ไหม้แล้ว
มันจะน้อยหนู
ค่ะ
พี่เต็มลังอยู่ดีจ้าหลายอย่างหลายประการที่ให้เบิ่งนั่นแหละ กินเบิดมื้อเบิดคืนมาเลย ขอบคุณพี่แตงเนาะขอบคุณป้าแตงมากๆนะคะขอให้สวยๆรวยๆนะจ๊ะ ฉลองปี ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยเนาะแม่น้องเท็นก็บ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพรเนาะ เดินทางตลอดปลอดภัยขอให้ร่ำให้รวย แอนมันเป็นเด็กดีเลยแอนนอน ก็ครอบครัวเฮาก็มีแต่ป้าแตงแล้วก็ห้องเฮา3-4หลังคาเรือนเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นปีแรกเพิ่นมาจัดปีใหม่เนาะกับ ครอบครัวเพิ่นลุงแดเนียลขอบคุณคุณ ลุงคุณป้าหลายๆร่ำให้รวย เดี๋ยวแตกนะ
มันหอมจังเลย
หอมขาด้วย เนี่ยมัน
พอไปย่างขายได้ไหม
เพลงดับที่นั่นขายอยู่มือ
แป๊บนึง ขอเวลา2 นาทีไปเรื่อยๆไง พี่น้องเอ้ยแค่น้อยจึงเจอกันเลยน้องรักจะเปิดเพลงแล้ว พักก่อน
นี่มาทาน
เย้น้องเมย์สาวโรงงานอยากโชว์ฝีมือจ้า โอ้ย
น่ากินไหมคะ
น่ากินจังเลยค่ะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ไหมไม่ใหม่นะคะ
ไม่หรอกค่ะสวยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ให้ยายดาชิมก่อนเด้อ
จ้า
ยายดาดิ
เอเอาแห้มอีกนิดนึงแน่
ให้ยายดาเปิดพิธี
เปิดงานก่อนไม่ได้
ให้ท่านประธานเปิดงานก่อน
หมูหันกันตั้งแต่8 โมงเช้า จน1 ทุ่มแล้วมั้งนี่ ไม่ใช่กินง่ายๆเด้อหมูหันไปก็ได้
ต้องใช้เวลานะคะ
ทั้งวัน
ค่ะ
ฮะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวไปยกกระจานหลังบ้านมา มารอบนี้พี่น้องเอ้ยกำลังปาดเรียบร้อยเอ้ยแต่แซ่บ ป้าแตงมาหลอกมาไอ้เกอร์โอ้ยเกอร์มองกระดูกใหญ่แล้วบ่ ฮะ ได้ลูก ให้ย่าใส่ให้ อันนี้หนึ่ง
เอาไหน
เอาไปกินกับพอเนี่ยพอยังไม่ได้กิน ถั่ว หนังกรอบ
โอ้เฮาอะไรหนู
พอแล้วพอแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวหนูกินไปหมดเลย
ขอบกินด้วย
ๆตรงนี้เนี่ย ป้าแตงล่ะ
ยังอาบน้ำอยู่แต่อาบน้ำยังไม่เสร็จ
อืม
แลกเงินกับเตรดโอ้เราไปอีเนี้ยไม่ได้กิน
แซ่บพี่น้องเอ้ยกรอบมากเลย กรอบ
เดียวเหรอไม่ให้กินด้วยเหรอไม่ให้ชิมเหรอ
ก็ น้องนักว่าจานให้ยินเหนียงตังให้มา หมูอ่ะ
ไปไหนไม่ได้หนูย่างของ
ก็ดูพวกชาวบ้านเขาไม่ออกมาสักทีแล้วก็ไม่กล้ากินไม่รู้จะกินยังไง
เออมากินเดี๋ยวกินเอง ชิมไปแล้ว
ปีกตรงไหนวะ เป็นปีกตรงไหน
เจ้าภาพเป็นโรงสีชมพูมาอย่างอ้อยเลย
มาซะฉ่ำตาเลย
สวยค่ะ
อยู่ไหนวะ
ไหนพี่เทนเดี๋ยวถ่ายป้าแตงหน่อย มาแล้วค่ะพี่ใหญ่ใจดี
อุ้ยโซมมานานแล้ววันนี้สวยแล้วค่ะ
ค่ะ
สวยแล้วติ๊งตองวะ
<laughs> เออ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทั้งลาวและไทยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียงไม่มีแล้วยังไม่ได้เมาเลย
เสียง เจ้าภาพเสียงไม่มีแล้ว เสียงแหบแล้ว
นั่นแหละแซ่บบอแซ่บบอ
พี่แซ่บไม่แซ่บเหลือครึ่งตัว <laughs> จดจะมืออย่าภาพ
นั่นแหละกินไปในนี้เหลือยังเยอะแยะเลย
ลุงนะเนี่ย ลุงนะเนี่ยป้าแตงสวยไหม
สวย
สวย เอ๊ะสวย
ติ๊งจองนิด
นี่ติดตอนนี้นะ
I want to have extra pink lady today.
<laughs>
ไม่ใช่เราจะเอาไปไอ้ซื้อชุดนี้ไปเที่ยวงานแฟนตาซีบ้านเขาไง
อ่า ไอ้ที่ขอน
ก็เลยเอามาฉลองก่อน
กระโปรงที่ขอนแก่นไหมพี่นะ
เออ นั่นแหละ
อืม
80 บาท
ทั้งร้านสวยตัวเดียว
เสื้ออิตาลีเสื้ออิตาลี80 บาท
ไม่พี่แตงทั้งร้านสวยตัวเดียวไง
เออ
จริง
เอาอะไรกับ80 บาทไปดูที่อื่นมันขายตั้งแพงเลยนะเนี่ย มุ่งค่ะมุ่งใครเอาไป คืนนี้ก็บินได้เลยเนี่ยกระโปรงเราบินได้เลย เราไม่กลัวเรามีกางเกงขาอะ เยมุงยังดีนะเนี่ยดูสภาพวะทำไมมัน คืนนี้ก็นอนอย่างนี้ไง
ๆ
กลางปีกนะ เอาแล้วอายเขา พอแล้วอายเขา
ตัดภาพมาหาพนักงานย่างดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ
แต่งหน้าแต่งอะไร
ถึงไหนแล้วพวกเรา
ไงนี่
ถึงไก่ค่ะตอนนี้
ได้กี่อย่างแล้วคะ
ได้เห็ดแล้วก็
อ้าว
หมูลูกชิ้นนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบแล้วก็ตับแล้วก็มาเนื้อไก่
เหลือเห็ด
เหลือกึ่นค่ะเหลือกึ่นแล้วก็เห็ด
เหลือขึ้นใช่ไหม
เห็ดเข็ม
อันนั้นน้องเมย์ย่างเองเสียบเองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วป้าแตงเขาให้มานั่งกินตรงนี้
ไม่เดี๋ยวจะเป็นที่ของเราค่ะ
เอออันนี้แหละที่คนเป๊กใช่ไหม
ใช่อันนี้จะเป็นที่คุณเป๊กนั่งด้วยกัน
เรานี่แป๊บออเดอร์ we have out of extra rice.
โอ้
กินแต่พี่น้องนะก็เลือดเลย
บอกว่าช่วยกินเขาหน่อยบอกเยอะเกิน
มิวจะกินอะไรหากินเอง
วัดน่ะนะวัดน่ะกินหรือยัง
ย่างกันมานะคะวันกินเพิ่น
ขอตี
กางเกงขาสั้น
<laughs>
กางเกงว่ายน้ำมีกางเกงในสองตัวข้างในด้วยนะ
เกงซับใน
เดินไม่ได้ค่ะไม่มีกางเกงใน ได้คุยประมาทไม่เลย สวัสดีปีใหม่ทุกคน เหมือนเราเมาเลยว่ะ
แต่จริงยังไม่
เหมือนเราเมาเลยไม่ทันเต้นเลยสักแก้ว
ยังไม่ได้สักแก้วเลย
เออยังไม่กินเลย
กินเบียร์
ขอสปายขอสักขวดหนึ่งหวานหวาน
ไปจัดไป
กำนันผู้ใหญ่เล็กผู้ใหญ่
กำนันไม่ไหวแล้ว
อ๋อ แม่ใครมอมเหล้าแม่รู้หรือเปล่า
เกงนี้ไม่ใช่
เขากินมาแต่งานศพ
ใส่บุหรี่ได้ไง
กรรม
ไม่น่าจะไม่ได้รีดอะไรให้เขาเลยวันเนี้ย
ไม่เคยค่ะที่ใส่
กินมาแต่งานศพค่ะ
อะไรแล้วไม่มีกางเกงข้างในฉันไม่เคยใส่หรอกค่ะกระโปรงอ่ะ
ไฟกระพริบกระพริบ
น้อย โอ้ยทางนี้อ่ะ เออปรังเหมือนกัน ผิวเคยใส่กระโปรงกันเลยแต่ ที่นี่ได้ใส่เอเกเอใส่
เครื่องดื่มมันก็มีสองสามลังในข้างหลังพี่น้องเลย
เกงในหรือเปล่าวะเอ้าอะไรออกไปมันใส่เกงในมึงดูนี่เกงขาสั้นกูอยู่ข้างในที่ซอยเร็วเลยนะมันสั้นไงก็เลยนึกว่าไม่ได้ใส่เคยบอก ไปใส่จะนั่งได้ที่เก็บไว้
พี่น้องเอ้ยบาทนี่โอ้โห
ดีๆเด้อเพราะเอาไปผัดกะเพราได้ผัดกระชายก็อร่อย
อะไร
หมูหันน่ะ
แม่ขนมตก
เอาผัดนี่ได้อร่อย
อ้าวเห็ดอันนอนนี่ทำไมยังไม่ได้ลงเลยวะ
ไอ้นั่นกันเราก็ไอ้นั่นน่ะ
พอย่างไอ้นี่มีแต่พริกอยู่เดี๋ยวค่อยผัดไป
ผูกไปเลยนะผูก
ต้องล้างก่อนเด้อนะให้ลุงนกอันนี้ก่อน
คุณผู้ชมเอ๋ยหิวค่ะ
หิวค่ะ คนย่างหิวไอ้เกอร์จะมานอนเขาได้บอกเกอร์ โอ้ยเกอร์นี่ยิ้มยัง ฮะ เกอร์ ไปนอนเขาดาวกันเนาะพี่น้ำบ่ กำลังกางเต็นท์พี่น้องกองปลาเนาะขอบคุณป้าแตงลุงเหนียวเนาะป้าแปว จัดปีใหม่ให้ลูกหลานได้กินอิ่ม ไปเรื่อยๆไง ใส่พื้นไปเรื่อยๆสวัสดีครับ เออสวัสดีครับเออนายบูด กินอะไร ก็มีเหล้ามีเบียร์นะพี่น้องสปายเนาะ ผลไม้ตัวใดก็กินตอนนั้น ส่งท้ายปีเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้อง พี่ปานาเบิร์ดสุขุสุขมีความสุขความเจริญเนาะเดินทางมาบ้านเมืองตลอดปลอดภัย
ไม่ต้องบอกแกว่าพรุ่งนี้เราต้องไปงานด้วยเนี่ย แม่โทรมาบอกเอานายของหนู นายของเราพี่บอก
<laughs> อีน้องรักกูนี่เนาะ คนย่างนี่อาบน้ำยังวันเนี้ย
ยัง อาบทำไมคะคืนนี้ไม่อาบค่ะนอนต้องเหม็นนี่แหละค่ะสกปรก
ย่างเสร็จแล้ว โอ้ย โซโครก
โสโครกใช่ค่ะ
เขาหน้าทั้งซิดนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำชุดใหม่มา
ไม่อาบค่ะ มันไม่เหม็นหรอกค่ะไม่มีใครมาดม
โอ้ย
ตามนั้น
ผัวเมา
ผัวเมาเมียก็เมา
<laughs> เจออยามันเห็นขนมมั่งน่ะนะ มอนี่ก็ใส่ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเฮงๆรวยๆเนาะไปแต่งก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อมื้ออื่นนี่เอ้ยมื้อที่สองพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีจ้า